เจออะไรยังไงถึงรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านม
คำเจอเนื้องอกที่เต้านมข้างซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้าย
ค่ะ
คลำคลำแล้วเจอ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนตอนแรกที่คลำเจอนี่ขนาดเท่าไหร่ฮะ ที่รู้สึกที่รู้สึก
ส สองเซนแล้วค่ะ
ประมาณสองเซน
ค่ะ
ชั่งใจตัดสินใจว่ามันคือมะเร็งละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ยังไม่ทันได้ไปหาหมอเลยนะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นก้อนแข็งๆอะค่ะ
ที่บ้านมีใครเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี รู้ตัวทำใจได้
ค่ะ
แล้วยังไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
อ่าไปหาคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงคะ
คุณหมอก็ขอเจาะ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนนะคะ
อืมอืม
ครั้งแรก พอตรวจเสร็จเขาไม่แน่ใจเขาก็ขอ บอกมันไม่ชัดนะ คุณหมอขอผ่า ชิ้นเนื้อไปตรวจอีก พอผ่ารอบสองเอาไปตรวจบอกเป็นมะเร็ง นอนโรงพยาบาลอีกสองวัน ได้เอาผลไปตรวจอีก เขาขอผ่าอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สาม
อืม
ผ่าเอาก้อนเนื้อออก นอนโรงพยาบาลได้อีกสามวัน บอกคุณอภพร เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะ คุณหมอขอเลาะต่อมน้ำเหลือง เอาอีกแล้วแล้วคุณหมอรอบสุดท้ายนะสี่รอบแล้วได้บ้างเงี้ย
แต่ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้ออกยิงยาวเลย
นอนยาวเลย ตอนนี้เริ่มใจเสียยัง หรือสบายสบาย
รอบสุดท้ายผ่าไม่ได้ ความดันขึ้นสองร้อย
โถ่เอ้ย นึกว่าเจ๋ง ใจเสียเหมือนกันนี่
เฉยๆค่ะ แต่คุณหมอบอกคุณไม่ได้เฉยหรอกนะความดันคุณขึ้นสองร้อย
ก็แง่ละคุณหมอล่อผ่าไปสามรอบแล้วยังรอบที่สี่มาต่อมน้ำเหลืองอีกเป็นใครใครจะไปทนไหวล่ะใช่ไหมออพอผ่าเสร็จก็จะต้องทำเคมีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทำเคมีบำบัดกี่โดสครับกี่ครั้งคุณหมอบอก
ที่แรกคุณหมอ บอกว่าแปดครั้งค่ะ
แปดครั้งที่จะต้องไปให้คีโม
ค่ะ ให้คีโม
อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วพี่พี่ไป ยังไงฮะ
พอไปได้ ครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดหมอเลยบอกว่าพอแล้วล่ะนะ มันดีแล้วคุณหมอว่าอย่างเงี้ยแต่เข็มไปทำเข็มแรกก็ยังไม่ได้ทานบิม
อืมอืม
ก็กลับมาอูปากเปื่อย อุจจาระไม่ออกปวดหมดทั้งตัว ประมาณสิบกว่าวันค่ะถึงฟื้น
ก็คือเป็นอาการข้างเคียงของการ
ค่ะ ให้คีโม
ให้คีโม
ค่ะ
อ่าฮะนั่นคือเข็มแรกๆเข็มแรก
เข็มหนึ่งเข็มที่หนึ่งเลย ค่ะ พอเข็ม
ระหว่างเข็มแรกมาเข็มสองเนี่ยใครเป็นคนมาบอกว่า
พอดีรู้จักกับ พี่คนหนึ่งก็บ้านอยู่ข้างๆค่ะ
ครับ
เขา เขาขายผลิตภัณฑ์นี้เขาก็เข้าไปหาเลยก็เลย
อืมอืม
เออไหนๆเราก็เป็นแล้วเรา ลองดูซิมันจะ มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เลย
อ่าฮะ
ลองทานดูพอไปให้เข็มที่
ไม่ไม่ตอนที่เขามาบอกเนี่ยเขามาบอกว่าไงให้ทานเพื่ออะไร
เราก็ได้ศึกษาอันนี้อยู่แล้วนะคะเปิดดูตามเน็ตตามอะไร
อืม อ่า
ก็มีหลายหลายตัวนะคะแต่มาเลือกทานตัวนี้ดู
ครับ คือรู้สรรพคุณมันเลย
ค่ะ
ว่าว่าจะช่วยทำให้คุณภาพ
ค่ะ
มันดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะก็เลยลองทาน
ค่ะ
แล้วลองทานสำหรับก่อนหน้า
ไปเข็มที่สองค่ะ
เข็มที่สอง สักกี่วันฮะ
เข็มที่สองจะสามอาทิตย์ห่างกันก็ทานประมาณ สองอาทิตย์นะคะ
ประมาณสองอาทิตย์
ค่ะถึงจะไปอีกเข็มที่สองค่ะ
ก่อนที่จะไปให้เข็มที่สอง อ่ะเข็มสองผ่านไปได้
ค่ะ
สามวันฟื้น
ค่ะสามสี่วันก็ฟื้นแล้วค่ะ
ไม่ปากไม่เปื่อย
ปากไม่เปื่อยลุกขึ้น
ระบบขับถ่ายเป็นไง
ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
อืม
จะไม่อุจจาระแข็งอะค่ะ
อ่าไม่ไม่ท้องผูก
มา
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
รับประทานอาหารได้
ได้
มีคลื่นไส้อาเจียนไหมฮะ
มีแรกๆนะคะวันสองวันจะขึ้นไส้ แต่ก็จะมียาหมอที่เขาหมอจะเตรียมไว้ให้นะคะพวกยาแก้แพ้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนพวกนี้นะคะ
อืม อืมฮึ อ่าฮะแล้วระหว่างนั้นก็ยังทานบิมไปด้วย
ทานนะคะ
ทานยัง
เช้ากลางวันก่อนนอนทาน
เช้ากลางวันก่อนนอน
ค่ะ
สี
สีเขียว
สีเขียวอย่างละมื้อละ
สี่เม็ดค่ะ
มื้อละสี่เม็ดเลยนะฮะอาจารย์
ค่ะ
มากเกินไปไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่มากนะฮะอันนี้คือกรณีของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
คืออาจจะไม่จำเป็นแต่ไม่มากเกิน
ไม่มีมากเกิน
ครับ
อ่าฮะ สี่สี่สี่ เสร็จแล้วอีกกี่สัปดาห์ถึงจะต้องไปให้เข็มต่อไปฮะ
สามสัปดาห์
ทุกๆสามสัปดาห์
ทุกๆสามสัปดาห์ก็จะไปจะไปจะไป
อืมจนไปจนถึง
อย่างเงี้ย ค่ะเคสเคสที่เจ็ดหมอก็เลยบอกงั้นหยุดแล้วนะคะคุณเอาเจ็ดครั้งก็พอครั้งที่แปดไม่ต้องแล้ว
สัปดาห์ที่ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยไม่มีอาการอะไรที่ ถูกปฏิเสธการให้คีโมถูกไหม
ไม่มี ค่ะ
พอสามสัปดาห์ก็ให้ได้สามสัปดาห์ก็ให้ได้ให้ได้ตลอด
ให้ให้ได้ให้ได้ ค่ะ
ไม่มีพอหลังจากให้เสร็จก็ สุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ
ไม่
ทำงานก็ได้ทำงานบ้านทำงานอะไรได้หมดอะค่ะ
มีเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ไปหาหมอคล้ายๆกันไหมฮะ
คล้ายๆกันค่ะแต่เขาบอกว่าทำไมคุณแข็งแรงกว่าคนอื่นคุณเป็นอะไรคุณไป รับประทานอะไรมาอะไรทำนองนี้ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะเพื่อนที่ไปหาหมอด้วยกันก็บอกว่าฉันทานในตัวเนี้ยสนใจไหมอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ก่อนนี้ฉันอย่างงู้นอย่างนี้นี่พอฉันทานในตัวนี้มาฉันดีขึ้นนะ
อืม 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 อืม
ก็ ให้เบอร์โทรศัพท์ให้อะไรให้เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง
อืมของของพี่อาภาพรมีปัญหาผมร่วงไหมฮะ
มีค่ะตั้งแต่เข็มแรกสิบห้าวันแรกเลย
สิบห้าวันแรก
ค่ะ
ร่วงเยอะไหมฮะ
ไปหมดทั้งหัวเลย
โอ้โห
นั่งอยู่เงี้ยลมพัดนี่มันปลิวออกข้างหลังเลย
ฟังดูขำนะขำนะ แต่สำหรับเจ้าตัวน่ะไม่ขำนะ
อุ้ย เห็นผมออกเป็นเหมือนผีเนาะปุดปุดปุดออกข้างหลังเลย
สางนี่ติดมือเลยใช่ไหม
แค่มือหยิบ <laughs> ออกแล้ว
โอ้โห
ออกหมดทุกขน
ใจเสียนะ เออ เอ้ย
ขนตายังร่วงเลย
เออ ก็ถ้าผมร่วงขนตาก็ร่วงสิ แต่ตอนนั้นขำไม่ออกเลยใช่ไหม เริ่มใจเสียไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ
โอ้โหสตรีเหล็กจริงๆนะเนี่ย
เรามองลงไปเห็นพระท่านเดินมาท่านยังหัวโล้นทั้งปีเลย
อยากให้ผู้ป่วยที่ต้องต้องเจอกับโรคมะเร็งเนี่ยคิดอย่างพี่อาภาพรนะ
ค่ะ
เออต้องเชิญไปให้บรรยายให้กำลังใจกับคนที่ป่วยเหมือนกันนะว่าใจมันต้องมาก่อนอันดับแรกเลย
ค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลนะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยจะพาไปเป็นพรีเซนเตอร์ ทุกจุดทุกจุดทุกจุด
นั่นเยี่ยมมาก
ค่ะ
แล้วรู้แล้วไม่กลัวเหรอว่าถ้าเกิด ผมมันไม่กลับมา
ก็เห็นกลับมาทุกคน
อ๋อก็เห็นว่ากลับมาทุกคนเออแต่เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไร
ค่ะ ไม่ไม่อายด้วยหัวโล้นเดินไปเฉยเฉย
อืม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 อ่ะแล้วสุดท้ายเนี่ย อะไรที่ยืนยันให้เราเชื่อมั่นว่าบิมมันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่เราสามารถจะผ่านไอ้คีโมและพวกนั้นไปได้จากกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตถือว่า
ครับ
มีภูมิคุ้มกันที่ สมบูรณ์
เอ่อ คือตอนนี้การร่วมด้วยช่วยกันระหว่างยาคีโม
ครับ
กับแคปซูลของเราที่ไปเพิ่ม ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเชื้อมะเร็งกับเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืม ครับ
มันทำงานร่วมกันแล้วประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ผมผมเชื่อว่าถ้าไปตรวจดูก็คงจะ มันไม่ค่อยมีแล้วล่ะไอเซลล์มะเร็งมันจะซ่อนอยู่บ้างอะนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ยาที่ป้องกันแล้วไปป้องกันไว้ตลอดเวลาโอกาสที่มันจะโงหัวขึ้นมา ก็คงจะไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
ก็คงจะต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ร่วมด้วยช่วยคีโมเลิกไปแล้ว
ครับ
ก็คงจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาเพราะเรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะอย่าลืม
อืม
บุคคลพิเศษที่พร้อมที่จะมีเซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
ครับ
ซึ่งพิเศษอย่างนี้เราไม่ใช่อยากจะได้แล้วนะฮะแต่ว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความพิเศษมากกว่า
ครับ
ไปควบคุมไม่ให้ความพิเศษนั้นมามาทำให้ชีวภาพชีวิตเราเสียไป
ครับ
ก็สามเม็ดสี่เม็ดผมว่าตามปกติข้อมูลของเราก็คือสี่เม็ดแต่สามเม็ดสี่เม็ดมันก็โอเค
อืม
แต่ของเธอคุณอมาพรนี่กำลังใจดีนะ
ดีฮะเออ
ดี บางทีอาจจะไม่ต้องก็ได้คิดถึงแค่นั้นก็ป้องกันได้แล้วมั้ง
ใจสำคัญนะฮะเอออย่างที่บอกนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะบอกผมเพียงแต่บอกว่าอย่างนี้ฮะกรณีนี้เป็นข้อมูลที่ก็ยืนยันความเชื่อของเราจากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคได้มาเล่าให้เราฟังว่าถ้าหากมีผลข้างเคียงระหว่างทำคีโมผลิตภัณฑ์ของเราช่วยแน่
ครับ อืม
ช่วยได้แน่ๆเพราะฉะนั้น ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะครับที่ที่คิดว่า มันต้องมีโอกาสที่จะช่วยผู้ป่วยได้ดีกว่านี้
ครับ
ติดต่อเข้ามานะครับแล้วถ้าหากว่า ผู้ป่วย ไม่มี ค่าใช้จ่าย ที่จะดูแลตัวเองได้บอกเรามาผมยินดีที่จะร่วมสนับสนุน
ครับ
ให้เขามีตลอดรอดฝั่งนะครับเพียงแต่ว่าขอความกรุณาว่าแพทย์ ช่วยผมด้วยแล้วพูดทำแล้วบอกคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเป็นเพราะผลการรักษาของตัวเองแล้วมันทำให้หายนะครับ
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันจะสร้างบาปมากกว่าจะสร้างสร้างบุญนะครับ
ครับ
ถ้าหากเป็นอย่างนี้เรายินดีรับนะครับภายในปีหน้าทั้งปีเลยครับ
ครับ
ส่งเข้ามานะครับแล้วเราก็ยินดีที่จะช่วยตรงนี้นะครับดูแลผู้ป่วยอาจจะมีโอ้ผมผมเผลอไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย อาจจะมี <laughs> คงจะเยอะมากนะแต่ว่าก็แต่ว่าต้องมีการยืนยันจากแพทย์เข้ามานะครับ
ครับ ก็ถือเป็นการช่วยกันนะครับกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
และ ครับก็เป็น ครับก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำนะ ซี เอส อาร์ ของเรา
ครับ
นะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ความรู้จากผู้บริโภคที่ทำให้เรามีธุรกิจมีกิจกรรมที่ทำให้เราไปเราก็ไปสร้างคนสร้างงาน
อืม ครับ
เราก็อยากจะเอาสิ่งที่เราได้มาตอนนี้ไปช่วยคนอื่นต่อไปนะครับก็ขอความกรุณาจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทั้งหลายแหละต้องช่วยพิจารณาโอกาสเหล่านี้ให้กับผู้ป่วยด้วยครับ
ครับ คือก็อย่างประสบการณ์ของผู้ป่วยที่มานั่งคุยกันหรือแม้กระทั่งตัวผมเองได้ประสบเองก็คือเอ่อ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยเพิ่มคุณภาพของผู้ป่วยให้มีคุณภาพที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเข้ารับการรักษาของแพทย์ได้นะครับจะทำให้ไม่มีอุปสรรคในการรักษาก็จะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตอย่างที่พี่อาภาพรได้มาแบ่งปันกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่อาภาพร